อ้ออิด เนี่ยการบ้าน ทำความสะอาดบ้านกำลังเซ็ต ตื่นมาต้องทำเลยนะถ้ามันทำแล้วเดี๋ยวขี้ขาน โทรศัพท์โทรศัพท์ห้ามจับเจ้า โยเกิร์ต ไขมันต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ อิด มันได้ใส่อย่างไปเลย แอลมอนด์กับได้อบ มีข้าวอดอยู่ข้างบน แต่ไม่ใส่ละกินนี่แหละมันจะได้ชื่นใจ ทำงานเหนื่อย ตื่นมาต้องทำเลยนะทำทำแล้วมันได้ถ้านั่งคือยุบโทรศัพท์หรือว่าทำอย่างอื่นก็คือไม่อยากจะทำแล้วงานบ้านนะ ตื่นมาต้องทำความสะอาดบ้านเลยเจ้า เก้าโมงเกิงเสร็จพอดี ตื่นตั้งแต่ตี ตีห้า เฮ้ยวันนี้แดดออกดีดี อิด มีคนถามว่าลดไปกี่โลสองกิโล คือสมศรีไปซาวน่าไง ไปซาวน่าแล้วเหงื่อมันออก ถ้าเหงื่อมันออกอ่ะ อยู่ต่างประเทศอ่ะมันต้องทำเหงื่อออก เพราะว่าอากาศมันหนาว สมศรีถึงอ้วนเพราะอย่างนี่แหละเจ้าเพราะเหงื่อมันออก ปั่นจักรยานปั่นแค่ไหนก็จ่างแต่มันจะเหงื่อมันออกต้องไปซาวน่าหรือว่าไปออกกำลังกาย <coughs> ออกกำลังกายก็ยังไปมันได้เตี่ยนะคะเพราะขาเจ็บโอ้โหไปโดนอะไรอย่างมาขาเจ็บ สมศรีก็ไปซาวน่า ขับเหงื่อออกอ่ะเพราะว่าอยู่นี่มันเหงื่อมันออกเนาะ มันต้องขับเหงื่อออกขนาดทำความสะอาดบ้านนี่นะปิดประตูหน้าต่างหมดใครให้มันอบอ่ะใครให้เหงื่อออกอ่ะยังออกน่ะไปซาวน่าน่ะเข้าไปรอบแรกนี่นะ เหงื่อยังออกเนี่ยต้องเข้ารอบสองรอบสามเหงื่อออกมาน้อยเดียวเนี่ยเพราะว่ามันไขมันอุดตันนะเนาะ เพราะว่ามัน เหงื่อมันออกไง อยู่ต่างประเทศเหงื่อมันออกยาก โดยเฉพาะสมศรีเนาะมันมันจะแดดนี่ ถ้าไปอยู่เมืองไทยก็ว่าไปอย่างถ้าเหงื่อออกอย่างเมืองไทยนี่จะผอมเร็วเจ้า อยู่ประเทศนอกอะเหงื่อมันออกมันถึงอ้วน มันได้ครับ จาคอบยังว่าขนาดจาคอบไปเมืองไทยเห็นไหมเหงื่อแกออกแกไปเมืองไทยทีไรแกผอมกลับมาทุกทีเพราะอย่างเพราะว่า เหงื่อมันออกไงอยู่นี่เหงื่อมันออก มันก็เลยอ้วน ถามว่าสมศรีกินเวลาไหน มีคนบอกห้ามกินข้าวเย็น สมศรีมันก็กินข้าวเย็นเลย หลังจากบ่ายสามไปแล้วคือเหมาอย่างใส่ปากสักอย่างเลยเจ้า หลังจากบ่ายสามนะ นอกจากว่าทำกับข้าวให้เจ้าครอบ อืม จะจะจิ้มเหี่ยน้อยเดียวอันน่ะ จะจิ้ม น้ำมันหรือว่าอย่างเงี้ยบางทีกับจิ้มเพราะสมศรีทำกับข้าวส่วนน้อยที่จะจิ้มเจ้า จะกินเนี่ย ตื่นมาหกโมงนี่นะตีห้านี่นะจะกิน จะไม่กินเดี๋ยวเนี่ยจะกินข้าวตอน เจ็ดโมงถึงเก้าโมงแล้วระหว่างเนี่ยจะกิน แล้วก็เที่ยงบางทีก็ไม่กินแล้วบางทีก็เลยมื้อเดียวเจ้า ถ้าหิวได้แต่อยากกินยำอยากกินเอ่ออันอย่างที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ ถึงจะหากิน แต่กินก่อนบ่ายสามนะหลังจากบ่ายสามไปแล้วมันกินอย่างสักอย่างเลยเจ้า สมศรีเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ ไม่เคยกินอาหารตอนเย็นเลยนะ น้อยครั้ง นอกจากจะทำหมูกระทะหรือว่าไปบ้านแม่ย่าจะกินอาหารเย็นอะถ้าเพราะว่ากินกับครอบครัวเนาะทำกินมันก็เป็นไปไม่ได้จ้ะก็ ไปบ้านแม่ย่าจะกิน แต่อยู่บ้านนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยกิน เดือนนี้จะมีสักครั้งหรือสองครั้ง จะกิน อ่า ประมาณหกโมงห้าโมงอย่างนี้นะ หลังจากบ่ายสามไปแล้วคือสมศรีมันกินอย่างเจ้า นอกจากจะกินส้ม กิน ผลไม้ มันเคยองุ่นนี่ส่วนน้อยที่สมศรีจะซื้อมากิน อืมสมศรีจะกินสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับเปรี้ยวเนาะจิ้มพริกเกลืออย่างเงี้ยมักแล้วก็ เอ่ออย่างนี้ มะม่วง อันอย่างประมาณเนี้ยจะกินเจ้า ข้าวคืนนี้ไม่ค่อยกิน จะกินมื้อเจ้ามื้อเดียวข้าวอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้ลดแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกินละ ทุกครั้งจะกินข้าวห่อหนึ่งกินหมดนะ อันนี้ตะหวาปะยังหมดแต่เห็นไหม เบ้าเข้า ไปละ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ แนะนำสมศรี สมศรีจะพยายามลดให้ได้ แล้วจะไปซาวน่าบ่อยๆ ให้เหงื่อมันออกเจ้า เหงื่อมันไม่ค่อยออกไง